สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MedYourday นะคะ เย้ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายกันไปประมาณ 2 เดือนอีกแล้วนะคะ ก็กลับมาคราวนี้เนี่ยทันเทศกาลสำคัญพอดีเลย เทศกาลอะไรนะ ก็ถ้าทุกคนไม่รู้นะคะ ลองดูบนหัวเมนนุ่นจะมีเขากวางแบบนี้นะคะ แล้วก็การแต่งตัวในสเวตเตอร์แบบหนาๆอุ๊ยมันต้องแบบเป็นเทศกาลที่มันอยู่ในหน้าหนาวแน่เลยนะคะ ก็แน่นอนนะคะ เดือนธันวาหน้าหนาว ก็จะเป็นเทศกาลอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากคริสต์มาสนะคะทุกคนเย้ เป็นเทศกาลโปรดของเมนนุ่นเลยนะคะ วันที่ 25 ธันวาคม ก็ปีนี้ปี 64 แล้วเนาะก็เร็วมากเลยอะคือแป๊บเดียวมันจะสิ้นปีแล้ว แล้ววันนี้ก็คริสต์มาสแล้วด้วย ก็อยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะว่า Merry Christmas นะคะทุกคนขอให้เป็นวันคริสต์มาสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ความสนุก แล้วก็รอยยิ้มสำหรับทุกคนนะคะ ก็ แน่นอนว่าคอนเทนต์ในวันคริสต์มาสแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะนึกถึงคลิปแต่งตัวอีกแล้วเม็ดนุ่นมาแนวนี้คลิปแต่งตัวแน่เลย ก็อย่าคาดหวังนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะคะ เพราะว่า หนึ่งเลยที่ไม่ทำคลิปแต่งตัวเนี่ย เพราะว่าสไตล์มันก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากๆ เท่าไหร่นะคะ ก็คือยิ่งปีนี้มันไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะคะเม็ดนุ่นไม่ได้ค้นพบสไตล์การแต่งตัวที่มันแบบ ดูแปลกจากเดิมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้ทำคลิปแต่งตัวนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ไอเดียในการแต่งตัววันคริสต์มาสในช่วงปีใหม่แบบนี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปปีที่แล้วนะคะ คลิปเก่าได้เลยนะคะ ก็หน้าปกจะเป็นประมาณนี้ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยเราจะมาทำ Q&A วันคริสต์มาสนะคะ โดย Q&A ที่เราจะใช้นะคะ ที่เมนุ่นจะใช้เนี่ยมาจาก account นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเมนุ่นจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 วิ โอเค เริ่ม เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย คำถามแรกนะคะ ถามว่าพูดถึงคริสต์มาสแล้วนึกถึงอะไร ถ้าคริสต์มาสเนาะถ้าตามสากลเลยเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสมันก็ต้องเป็น กวางเรนเดียร์ใช่ไหมแล้วก็ซานตาคลอสนะคะ แบบว่าถือถุงของขวัญแดงๆมานะคะ แล้วก็มาแจกของขวัญเด็กดีเนาะเด็กที่แบบ เชื่อฟังพ่อแม่เนาะซึ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์แบบสากลเนาะถ้าพูดถึงคริสต์มาสเขาก็จะนึกถึงซานตาคลอสกัน แต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าประเทศไทยเราอะเนาะมันไม่ค่อยได้แบบว่าเห็นคนแต่งชุดซานตาคลอสอะไรเงี้ยบ่อยนะก็เลยเมนุ่นคิดว่าถ้าพูดถึงคริสต์มาสอะเมนุ่นจะนึกถึงต้นคริสต์มาสนะคะ ประมาณแบบปิ๊กอย่างนี้เลยเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ก็แต่วันคริสต์มาสเนี่ยคาเฟ่ต่างๆเขาก็จะเริ่มแบบว่าตกแต่งเนาะจะมีการตกแต่งคาเฟ่ให้มันดูสวยอะเมนุ่นเลยนึกถึงพวกต้นคริสต์มาสแล้วก็ของตกแต่งมากกว่านะคะ เพราะว่าเราเห็นได้บ่อยอะในประเทศไทยอะตอนที่มันเป็นแบบช่วงคริสต์มาสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เป็นสัญลักษณ์แบบนามธรรมนะคะ ก็คือเราจับต้องไม่ได้เมนุ่นนึกถึงความสนุกความอบอุ่น แล้วก็เหมือนความสบายใจในช่วงจะสิ้นปี ถามว่าทำไมก็คือทุกคนน่ะเวลาที่แบบว่าจะสิ้นปีใช่ไหมคะ ทุกคนจะมีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เอาล่ะ จะหมดปีแล้วเว้ย จะเริ่มปีใหม่แล้ว ปีหน้ามันต้องดีกว่านี้แน่นอนนะคะ มันเหมือนเป็นความที่แบบความโล่งใจมั้ง คือเหมือนว่าเรา suffer มาทั้งปีอ่ะ สุดท้ายนะคะ เทศกาลนี้อาจจะเป็นเทศกาลที่ใครหลายคนได้รับการปลอบโยน ได้รับการบรรเทา ให้แบบว่ารู้สึกดีขึ้น อ่ะ อันนี้เมนุ่นก็ถือเป็นสิ่งที่นึกถึงในวันคริสต์มาสเหมือนกัน เนาะ โอเค คำถามที่2นะคะ ก็คือเขาจะถามว่าสีเขียว สีแดง หรือว่าสีขาวนะคะ ก็ ให้ชุดที่แม่นุ่นใส่นะให้สีเสื้อที่แม่นุ่นใส่ในวันนี้เป็นคำตอบละกันนะคะ ก็ชอบสีขาวมากกว่านะคะ เพราะว่าสีขาวในวันคริสต์มาสเนี่ยก็แสดงถึงหิมะด้วยนะคะแม่นุ่นอะอยากไปอยู่ในประเทศแบบอยากไปฉลองคริสต์มาสในประเทศที่เขาแบบมีหิมะตก แล้วก็แบบ หน้าหนาวมีหิมะตก แล้วก็คริสต์มาสต้นคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะชอบสีขาวมากกว่า ต่อไปนะคะคำถามที่3แล้วคำถามที่3เนี่ยเขาถามว่า ไม่ใช่ถามดิคำถามที่3นะคะเขาให้เราอวดรูปที่ถ่ายกับต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ Christmas tree ก็เดี๋ยวเราจะมา insert รูปทั้งหมดนะคะ ที่เราถ่ายกับต้นคริสต์มาสไม่ว่าจะเป็นปี 2017 2018 2019 นะคะ จะ insert มาทั้งหมดเลย พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ต่อไปคำถามที่4นะคะ ถามว่าได้แต่งตัวเข้ากับธีมคริสต์มาสไหม เอาเป็นว่าปีหน้าเมนนุ่นจะต้องไปอยู่ที่มอแล้วนะคะ ซึ่งแบบมีหอมีอะไรเรียบร้อยแล้ว เมนนุ่นเลยคิดว่า เรายังไม่ต้องแต่งที่บ้านละกันเนี่ย ถ้าอยากแต่งก็ค่อยไปแต่งที่หออะไรอย่างเงี้ย มันจะนี่กว่าเนาะ ก็ ประมาณนั้นค่ะ สรุปก็คือไม่ได้แต่งธีมในวันคริสต์มาสเนาะ แต่ว่าก็แอบอยากแต่งอยู่เหมือนกัน ปีหน้าอาจจะมีนะคะ เพราะว่าอยู่หอ อาจจะมีถ่ายมาให้ดู โอเค ต่อไปนะคะ อยากไปเที่ยวดูไฟกับใคร คือเอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าตอบจากใจเลยนะ อยากไปดูกับแฟน <laughs> อยากไปดูกับแฟนค่ะ แต่ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ก็คือ ไม่มีแฟนนะคะ โสด ก็ถ้าถามว่าอยากไปดูไฟกับใคร เราอยากไปดูกับพ่อกับแม่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราจะไปเที่ยวไหนอ่ะ คุณพ่อกับคุณแม่จะเป็นคนไปส่งเม็ดนุ่นตลอดเลยนะคะ ก็วันสำคัญเนาะ วันที่เราชอบเราก็อยากอยู่กับคนสำคัญถูกไหมคะ ก็อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนเขาแบบมีเวลามาอยู่กับเรา ก็อยู่กับเพื่อนนะคะ ไปดูกับเพื่อนกับพ่อแม่เนาะ ต่อไปชอบคริสต์มาสเพราะอะไร ต้องบอกก่อนว่าตอนม.ต้นเมนุ่นได้แบบเข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะคะเป็นโรงเรียนคริสต์ก็แน่นอนว่าโรงเรียนคริสต์นะคะเขาก็จะแบบว่าเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของพิธีทางศาสนาของเขาอยู่แล้วก็ในช่วงวันคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีวันหยุดยาวใช่ไหมคะสำหรับโรงเรียนคริสต์นะคือมันจะมีช่วงแบบหยุดยาวเนาะจากวันคริสต์มาสจนถึงปีใหม่เลยอันนี้เมนุ่นชอบมากเพราะว่าไม่ต้องเรียน ช่วงนั้นเนี่ยเขาจะมีการจัดเตรียมงานคริสต์มาสเนาะแล้วโรงเรียนเมนุ่นอยู่ข้างโบสถ์เลยค่ะอยู่ข้างโบสถ์คาทอลิกเลยเขาก็จะมีการแบบช่วยงานบ้างจัดงานบ้างแล้วก็คือบรรยากาศมันได้จริงๆนะทุกคนแล้วแบบเราอยู่ในโรงเรียนคริสต์ด้วยอะที่เขาให้ความสำคัญกับงานแบบนี้อยู่แล้วอะเราเลยรู้สึกว่าเราอินมากๆเลยนะคะแล้วก็เมนุ่นชอบบรรยากาศในวันคริสต์มาสจริงๆอากาศที่มันอากาศตอนกลางคืนนะคะในหน้าหนาวมันจะเย็นๆเนาะเย็นๆอยู่แล้วนะคะเมนุ่นชอบอากาศเย็นแล้วก็แสงสี คือแบบว่าไงแสงไฟอุ่นๆที่เขาประดับตามต้นคริสต์มาสหรือว่าตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ยเมนุ่นชอบมันมากๆเลยมันเป็นให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะทุกคนอันนี้แหละที่ทำให้เมนุ่นแบบชอบคริสต์มาสเนาะ ต่อไปนะคะก็ข้อ7สิ่งที่ต้องทำในเดือนนี้ ก็ถ้าถามว่าสิ่งที่ต้องทำให้ได้สิ่งที่ต้องทำในเดือนนี้เมนุ่นคิดว่าก็ทำให้ตัวเองมีความสุขอะ ยิ้มเยอะๆนะคะแล้วก็ทำชีวิตตัวเองนะคะให้เป็นระเบียบมากขึ้นให้เป็นเวลามากขึ้นไม่ว่าจะตื่นนอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเมนุ่นพยายามจะปรับอยู่นะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำในเดือนนี้คือวางแผนสำหรับปีต่อไปวางแผนสำหรับปีหน้าเพราะว่าปีหน้าเราต้องไปมอแล้วนะคะก็คงจะต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องวางแผนใหม่เยอะแยะมากเลยก็คิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำในเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะข้อ8อยากบอกอะไรกับคุณซานต้า สิ่งที่เราอยากบอกคุณซานต้าเลยนะคะก็คือ อยากให้คุณซานต้ามอบความสุขให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เมนุ่นอยากจะบอกคุณซานต้าก็คือช่วยทำให้สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของทุกๆคนหายไปไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาชอบเนี่ยหายไปให้หมดนะคะแล้วก็มอบความสุขมอบความสนุกมอบรอยยิ้มคืนให้กับทุกคนด้วยนะคะรู้สึกว่า เราไม่ได้แบบใช้ชีวิตได้เต็มที่หรือว่ามีความสุขกันมานานเกินไปแล้วก็ถ้าคุณซานต้ามีจริงนะคะก็อยากจะขอแบบนี้แหละ ต่อไปนะคะต่อไปข้อที่9แล้วนะคะประเทศที่อยากไปฉลองคริสต์มาสนะคะอยากไป celebrate ที่ไหนนะคะก็ มีที่เดียวในดวงใจเลยค่ะก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นคริสต์มาสที่สวิตเซอร์แลนด์เลยเพราะว่าถามว่าอะไรเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจริงๆมันเป็น goal ของเมนุ่นอยู่แล้วนะคะเป็นแบบว่าประเทศที่เมนุ่นอยากไปที่สุดในชีวิตแบบว่าครั้งหนึ่งต้องได้ไปอยู่แล้วเพราะว่า มันสวยมากทุกคนทุกคนต้องแบบต้องลองดูอ่ะคือมันสวยมากจริงๆอ่ะคือมันเป็นประเทศที่แบบสวยไม่ไหวอ่ะไม่ว่าจะเป็นในช่วงคริสต์มาสแบบเนี้ยหรือว่าจะเป็นในช่วงแบบ ช่วงฤดูอื่นนะคือมันสวยมากจริงๆ เพราะฉะนั้นตอบสวิตเซอร์แลนด์ได้อย่างไม่สงสัยเลยค่ะ แบบตอบสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 10 แนะนำคาเฟ่หน่อย ก็ แม่นุ่นจะแนะนำประมาณสัก 3 ที่หลักๆ แล้วกันที่แม่นุ่นแบบว่าไป แล้วก็รู้สึกว่า เออ อันนี้แหละมันดีดีนะคะ ก็ โอเค ซึ่งคาเฟ่แรกนะคะแม่นุ่นขอแปะที่หนึ่งในดวงใจตอนเนี้ย Greenhouse insert รูปนะคะ Greenhouse มันจะเป็นคาเฟ่ที่แม่นุ่นไปบ่อยมาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านแม่นุ่นเท่าไหร่ คือมันก็ไกลแหละ แต่ว่าไม่ไกลเท่าคาเฟ่ที่อื่นนะคะ ก็พวกเครื่องดื่มพวกขนมนะคะ จะบอกว่าเออมันก็บางวันเนี่ยขนมมันก็จะมีหลากหลายเนาะก็ ลองดูนะคะ ลองโทรถามดูถ้าแบบว่าเอออยากกินขนมแล้วก็ลองโทรไปถามทางร้านดูก่อนว่า วันนี้มีขนมอะไรขายบ้างนะคะ ส่วนเครื่องดื่มอ่ะโอเคเลยนะทุกคนคือกินบ่อยมากจริงๆนะคะแล้วเมนุ่นอ่ะชอบรสชาติขนมของ Greenhouse แล้วก็รสชาติของเครื่องดื่มที่ Greenhouse มากๆ ซึ่งเครื่องดื่มนะคะที่เมนุ่นชอบกินที่ Greenhouse เนี่ยมันจะมีมัทฉะลาเต้หวานน้อยนะคะ ต้องหวานน้อยด้วย แล้วก็มันม่วงอันนี้มันม่วงเคยกินเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าขอรับประกันว่าอร่อยจริง ๆนะคะ แบบกินทุกรอบก็คือรสชาติคือเหมือนเดิมทุกรอบนะคะ อร่อยทุกรอบเลย แล้วก็อีกอันนึงชอบมากนะคะอะโวคาโดน้ำผึ้งนมสด ซึ่งเมนูเนี้ยถ้าอะโวคาโดหมดอ่ะเขาก็จะไม่ขายนะคะ ก็ลองโทรถามทางร้านดูก่อนนะคะ ว่าเมนูเนี้ยมีไหมตอนนี้ ส่วนพวกกาแฟนะคะ เราไม่ใช่คนชอบกินกาแฟ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคุณพ่อที่กินกาแฟนะคุณพ่อเนี่ยจะกินคาปูชิโน่เขาก็บอกตลอดเลยว่าคาปูชิโน่ร้านเนี้ยอร่อยนะคะ ก็ประมาณนั้นเลย คือเครื่องดื่มขนมอะไรเงี้ยอร่อยหมด ขนมนะคะ แนะนำครัวซอง ครัวซองกรอบหอมเนยอร่อยมากคือแบบ อร่อยไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆ มันจะมีขนมอีกอย่างหนึ่งที่แม่นุ่นชอบกินก็คือ Danish custard นะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยที่ร้านเขายังไม่ได้ทำออกมาขายเนาะก็ อาจจะเป็นในช่วงด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นโดนัทค่ะ โดนัทเกรสนะคะ ก็คือโดนัทเคลือบน้ำตาล อร่อยมากๆเลย แล้วก็มันจะมีโดนัทช็อกโกแลตด้วย โดนัทสตรอเบอรี่ด้วย ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบกินเลยนะคะ ส่วนคาเฟ่ต่อไปนะคะ ที่เราจะแนะนำเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Station S Cafe นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในปั๊มเอสโซแถวอำเภอมะขาม ซึ่งคาเฟ่ตรงนี้นะคะ มันจะมี 2 ชั้น ก็คือมุมถ่ายรูปอะไรเอ่ยช่วงนี้นะคะ เขาตกแต่งได้แบบน่ารักมากๆนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสซานตาคลอสนะคะ แล้วก็มีชั้น 2 ด้วย พวกขนมก็มีหลากหลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มก็อร่อยค่ะ มันจะมีเมนู special ในช่วงคริสต์มาสนี้ค่ะ มันจะเป็น อะไรมิ้นมิ้นสักอย่าง เมนู จำไม่ได้ละ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้แทนนะคะ เป็นเมนูเนี้ยนะคะ เป็นเมนูมิ้นท์ก็บอกตรงๆนะคะเมนูน่ะไม่เคยกินมิ้นท์มาก่อนเลย <laughs> จริงๆก็คือแบบว่าเอออยากลองด้วยเพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบว่ามีในช่วงนี้ก็เลยลองดูนะคะ ก็ปรากฏว่าอร่อยอ่ะคืออร่อยอ่ะทุกคนอร่อยจริงๆมันคือเป็นการเปิดโลกมากเมนูไม่เคยกินมิ้นท์มาก่อน แต่ขอบอกว่าอร่อยมาก นะคะ แล้วก็เมนูขนมที่เมนุ่นกิน ก็คือช่วงนี้มันจะมีบราวนี่ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็บราวนี่เนี่ยเข้มข้นอร่อย แล้วก็ อีกอันนึงที่แม่นุ่นกินนะคะ รู้สึกจะเป็น เค้กกล้วยหอมใช่ค่ะ banana bread ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ คือเมนูแลอร่อยทุกอย่างเลยปะ ต่อไปคาเฟ่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเนี่ย ก็คือคาเฟ่มิลิลินนะคะมิลิลินคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะ ก็จะอยู่แถวแถวโรบินสันเลยนะคะ คืออยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดเซ็นทริกเลย ก็ จะเป็นคาเฟ่ที่เขาเรียกว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำเลย มันจะมีที่นั่งโซนด้านนอกที่ติดกับแม่น้ำด้วย ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบว่าข้างนอกก็ไปนั่งข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าก็มีที่นั่งข้างในด้วย ซึ่งมิลิลินเนี่ยเขาจะมีเมนูเครื่องดื่มและขนมที่หลากหลายมาก รวมทั้งมีของคาวด้วยนะคะ ของคาวที่เมนุ่นชอบเนี่ย ขอยก favorite เลย ไข่ข้นสเต็กหมู ข้าวไข่ข้นสเต็กหมูคือแบบอร่อยไม่ไหวเมนุ่นกินตลอดนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสได้ไปนั่งมิลิลินเมื่อไหร่ก็คือเมนูเนี้ยมาตลอดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดน่ะเมนุ่นกินบ่อยก็คือสตรอเบอรี่ในสตรอเบอรี่ นมสดปั่นหรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ปั่นเนาะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเลย แล้วก็ถ้าเป็นของหวานนะคือของหวานเนี่ยแม่นุ่นไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ก็เท่าที่เคยกินจะเป็นแพนเค้กนะ เป็นตัวแพนเค้กกล้วยอะไรสักอย่างนี้แหละ ก็อร่อย คือบอกเลยทุกคนเขามีเมนูที่เยอะหลากหลายมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคนก็เป็น3คาเฟ่ที่เมนุ่นไปค่อนข้างจะบ่อย แต่ว่าถ้ามีเพิ่มเติมเนี่ยเมนุ่นจะทำเป็นแยกเลย cafe hopping แน่นอนนะคะ ก็รอติดตามชมได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำแยกมาให้ ต่อไปนะคะ เธอกับชุดสีแดงหรือว่าสีเขียว คือปีที่แล้วเมนุ่นเคยแต่งเป็นชุดสีแดงเดี๋ยวเมนุ่นแนบรูปไว้ละกันสีแดงแบบนี้ เมนุ่นคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีแดงมากกว่านะคะ เพราะว่าสีเขียวมันจะดูเหมือนทึบไปหน่อยมั้ง แล้วอีกอย่างคือเมนุ่นไม่ค่อยใส่เสื้อ ไม่ค่อยชอบสีแบบโทนเย็นอยู่แล้วนะคะ สีเขียวสีน้ำเงินอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เลย ก็ เลยคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีแดงมากกว่าที่จะเป็นสีเขียว ข้อ 12 นะคะ เพลงที่เหมาะกับคริสต์มาสนะคะ ก็จะเปิดแค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ โอเค I gave you my heart but the very next day you gave it away อ่ะก็ให้ฟังแค่นี้พอนะคะ เพลงเนี้ยก็คือเพลง Last Christmas นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าใครชอบเหมือนกันไหม แต่ว่าถ้าชอบเหมือนกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็แนะนำเพลงได้นะเมนนุ่นชอบแบบชอบให้คนแนะนำเพลงให้ เพราะว่าส่วนใหญ่ฟังแต่เพลงเดิมๆ ไม่รู้ว่ามีเพลงใหม่อะไรบ้าง สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แนะนำหนังดูช่วงคริสต์มาส คำถามข้อนี้ยากมากเพราะว่าเมนนุ่น เป็นคนดูหนังน้อยมากๆนะคะ คือ Netflix อะที่ทุกคนดูกันเมนุ่นไม่มีเมนุ่นไม่ได้สมัครนะคะ เพราะฉะนั้นนะเมนุ่นจะไม่ค่อยมีหนังที่ดูเลย ไม่ค่อยดูหนังเลยมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้หนังอะไรอย่างเงี้ยลองไปค้นในช่อง YouTube ช่องอื่นดูนะคะ แบบรีวิวหนังอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเมนุ่นดูหนังน้อยมาก แต่ว่าใครมีหนังที่แบบว่าอยากแนะนำให้เมนุ่นได้ดูอ่ะแบบเมนุ่นไม่ดูเรื่องเนี้ยเมนุ่นพลาดนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเมนุ่นเราอ่านตลอดนะคะ ต่อไป ถ้าซานต้ามีจริง คิดว่าจะหน้าตายังไง <laughs> ที่ถ้าคิดว่าซานต้ามีจริงก็คงจะเป็นแบบในการ์ตูนนะคะ ที่จะเป็นคุณลุงหน้าตาใจดีเนาะแล้วก็รูปร่างเนี่ยเมนุ่นไม่รู้นะคะ อาจจะแบบซานต้าสมัยนี้เขาอาจจะรักสุขภาพแบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วหุ่น firm ไหมหรือว่าอาจจะเป็นซานต้านุบนิบนุบนิบนุ่มนิ่มเหมือนในการ์ตูนที่เคยเห็นกันก็ได้เนาะคือ นั่นแหละค่ะ พูดถึงรูปร่างแล้ว รูปร่างคนเรามันมีหลายแบบนะคะซานตาคลอสก็อาจจะมีหลายรูปร่าง แต่ว่าที่สำคัญคือการ respect ในหุ่นของตัวเองและของคนอื่นนะคะ ก็ respect นะคะ others นะคะ ต่อไปเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ยังไม่เกิดขึ้นได้ไหมแต่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้เลยคือวันนี้เม็ดนุ่นจะได้ไปดู Spider-Man No Way Home นั่นเองนะคะ ก็คือเข้ามาสักพักแล้วตื่นเต้นมากๆ ซึ่งวันนี้จะได้ไปดูแล้วนะคะ จะถือเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ละกันเนาะเรารอมานานมากๆแล้วก็เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้อีกเรื่องนึงก็คือการที่เราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ เราได้เจอเพื่อนใหม่มากขึ้น แล้วก็ได้พูดคุยกันมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะ ก็เกือบหมดแล้วทุกคน ถ้าเป็นซานต้าจะให้อะไรคนถาม งั้นเมนุ่นจะเปลี่ยนเป็น ถ้าเป็นซานต้าจะให้อะไรกับคนถามเป็น ถ้าเราเป็นซานต้าเนี่ย เราจะให้อะไรกับ followers ให้กับคนดูที่ดูเราอยู่ตอนนี้ ถ้าเมนุ่นเป็นซานต้านะคะ ตัวเล็กๆประมาณนี้ <laughs> ตัวเล็กไหมไม่รู้ ถ้าเมนุ่นเป็นซานต้าตัวน้อยๆนะคะ เมนุ่นจะขอให้ทุกคนเนี่ย พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ เมนุ่นจะมอบสิ่งดีๆ ให้ทุกคนในทุกๆวันมากกว่าสิ่งที่มันไม่ดี เพราะว่าเมนุ่นคิดว่าต่อให้มันจะเป็นความสุขเล็กๆอ่ะ นิดเดียวเป็นความสุขเล็กๆ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากพอที่ทำให้คนเราอยากมีชีวิตอยู่ในทุกๆวันก็ได้ เพราะฉะนั้นเมนุ่นจะให้สิ่งดีๆกับทุกคนนะคะ แต่ว่าอีกอย่างนึงอ่ะเมนุ่นอยากให้หลายอย่างอ่ะได้ปะ <laughs> อยากให้หลายอย่างเลยก็คืออยากให้โควิดออกไปนะคะ เดี๋ยวเมนุ่นอ่ะถ้าเมนุ่นเป็นซานต้าจริงๆนะเมนุ่นอยากจะให้โควิดออกจริงๆเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอุดอู้อยู่แต่ในห้องคิดมากกับตัวเอง นั่งกอดเข่าร้องไห้อะไรเงี้ย บอกเลยว่า มัน suffer มากจริงๆนะคะ จากใจคนที่เคยประสบเหมือนกัน ก็คือ suffer มาก เพราะฉะนั้นนะ เราอาจจะขอให้โควิดออกไป ทุกคนจะได้มีความสุข ต่อไปนะคะ อยากจะมีจมูกแบบรูดอฟหรือว่าหูแบบเอลฟ์แน่นอนเลยนะคะ คือเมนุ่นอยากมีหูแบบเอลฟ์มากนะคะ คือเคยคิดเล่นๆว่าจะเอาหูเอลฟ์อะมาถ่ายแบบมาติดเล่นๆอะคือแบบมันดูน่ารักอะหูมันแหลมแล้วก็หูมันยาวใช่ไหมก็ขอเป็นหูแบบเอลฟ์ละกันนะคะน่ารักดี แล้วก็ข้อ 18 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้วาดรูป snowman ด้วยนิ้ว โอเคได้นะคะ เดี๋ยวขอเวลานะคะ ตัดไปตอนที่เมนุ่นกำลังวาดเลยละกันนะคะ แบบ time lapse let's go โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้วาดรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ที่วาดโดยใช้นิ้ว ทาดา น่ารักไหมทุกคน จะเป็นน้องกลมๆข้างบนนะคะ ข้างบนนี้จะเป็นหน้าเนาะ แล้วก็เป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวลงไปอีกเนาะ แล้วก็กิ่งไม้จะเป็นสองจะเป็นแบบนี้นะ กิ่งไม้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะใส่หมวกซานตาคลอสด้วยนะคะ เพิ่มความนุบนิบมุบมิบเป็นซานต้าตัวน้อย แล้วก็ใส่ผ้าพันคอสีเขียวนะคะ เพื่อให้มันตัดให้มันมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวในวันคริสต์มาสด้วย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ทั้ง 18 คำถาม Q&A นะคะ ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไหนๆคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ เราหวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็ถ้าชอบคลิป Q&A แบบนี้นะคะ สามารถที่จะแบบว่าส่งมาให้เมนุ่นดูก็ได้ว่าอยากให้เมนุ่นเล่นแบบไหน อยากให้เมนุ่นเล่นอันไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ให้คำแนะนำกันได้เสมอ เพราะว่ายังไงเมนุ่นก็ยังต้องการคำแนะนำจากทุกคนเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ Merry Christmas อีกครั้ง ขอให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม มีความอบอุ่นในใจเสมอนะคะ แล้วก็ สู้ๆนะคะทุกคน เราจะสู้ไปด้วยกันถึงแม้ว่าทุกคนจะเจอเรื่องที่มันโหดร้าย หรือว่าเรื่องที่มันใจร้ายกับตัวเองมาก แต่แม่นุ่นก็เชื่อนะคะว่า มันจะต้องมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นในเรื่องที่มันแย่ๆนั่นแหละ โอเคนะคะ ก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีวันสิ้นปีค่ะ บ๊ายบาย ขออีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะจากกันไป มันมีอะไรมาแนะนำทุกคน คือมันน่ารักมากนะคะ อันนี้ค่ะเป็นคุกกี้นะคะ จากร้านคาเฟ่ Healthy Cafe ค่ะ Healthy Cafe เนี่ยมันอยู่ตรงตลาดนัดเซ็นทริกเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านแบบสไตล์มินิมอลขาวๆนะคะ ชื่อร้าน Healthy Cafe ข้างในคาเฟ่เนี่ยจะมีทั้งเมนูน้ำแล้วก็เมนูขนมที่เป็นทั้งแบบคีโตแล้วก็ไม่คีโตเลยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เขาจะทำคุกกี้แบบนี้ขายกันทุกคน เป็นคุกกี้ในรูปแบบของวันคริสต์มาสต่างๆนะคะ แต่เมนุ่นกินไปแล้ว 2 ชิ้นก็คือจะเป็นชิ้นที่เป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ snowman กับเกล็ดหิมะที่เป็น เกล็ดหิมะที่มันตกอะเนาะ ก็เมนุ่นกินไปแล้ว2ชิ้นนะคะ ก็จะเหลือเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็กระดิ่งที่มันอยู่ เอ้ยไม่ใช่กระดิ่ง ลูกบอลที่มันอยู่บนต้นคริสต์มาส แล้วก็คุณซานตาคลอสนะคะ ยังไม่ได้กิน คือเมนุ่นซื้อแบบเป็นเซตนะคะ จะมี5ชิ้น ก็ ถ้าทุกคนซื้อแบบเป็นเซตเลยจะได้สิ่งน่ารักถึง5ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ น่ารักมากๆ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคนร้านน่ารักมาก ถ่ายรูปก็ออกมาสวยแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญขนมอร่อย โอเคค่ะ จบละ จบคลิปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย